สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Fishing Easy วันนี้เราก็มาตกปลาที่เขาแหลมกัน 5 วันแล้ว ด้านหน้านี้คือ M นะครับ ก็น่าจะเห็นได้จากหลายคลิปแล้วที่ไปตกปลากัน แต่เชื่อหรือไม่ว่า 5 วันแล้วมันยังไม่ได้ปลาครับตอนนี้ เหลือเวลาอีก 45 นาทีสุดท้ายในการตกปลาที่เขาแหลมเพราะเราจะตกกัน 5 วัน เราจะเลิกตกตอน 6 โมงเย็นนี้ ถ้ามันไม่ได้ปลาเนี่ย มันจะเป็นคนแรก ในประเทศไทยเลยมั้งที่มาเขาแหลม 5 วันแล้วไม่ได้ปลาสักตัว <laughs> มันกำลังตีอยู่ ดูหน้ามัน มันกำลังตีอยู่ครับ เอาใจช่วยลุ้นครับ 5 วันแล้วครับ น่าจะเป็นคนแรกในโลกเลยดีกว่า
เอ็มสู้
เอ็มสู้สู้เอ็มสู้สู้เอ็มสู้เอ้ยฝรั่งมาก็ได้ปลาเอ้ยญี่ปุ่นมาก็ได้ปลาเอ้ยไอเอ็มมาไม่ได้ปลาเฮ้ยสุดยอดครับโอ้ยลุ้นครับลุ้นลุ้นโอ้ยสีหน้าเคร่งเครียดครับ เราเหลือเวลาให้มันอีก45 นาที เดี๋ยว ท้ายๆก็โอ้โหฟูอีกโอ้โหแม่งล้นเว้ย เฮ้ยไอ้ขุมนี้เข้าแล้วนี่ว่าเอ็ม
ยัง
อ๋อยังเหรอเฮ้ยเข้าแล้ววันนั้นน่ะ
ยังหุบล่างนี่ยังไม่ได้เข้า
อ๋อเอาละครับเอาละครับเดี๋ยว
เขาก่อนนู้นเขาก่อนนู้นเข้า
เอาละครับมันจะได้ปลาไหมเดี๋ยวอีก10 นาทีสุดท้ายเรามาติดตามชมครับเดี๋ยวจะให้เวลาเขาตีปลาครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังครับ เอาละมึงเอาละมึง
ตีไป
เอ็มเอาละมึง สายหน้าแน่ๆ เอาละเอาละ นี่แหละนั่งรอไม้เนี่ยเอ็ม เราจะหาชาติไทยต้องจารึกไว้
แม่งเอ้
ทุกคลิป
ย
ทุกคลิป
อะไรกันเนี่ย
ตั้งแต่กำเนิดเขื่อนเขาแหลมมาเนี่ยเคยมีใครที่แบบมา5 วันแล้วไม่ได้ปลาไหมที่เราเคยรู้มา
น่าจะไม่มีในบันทึกประวัติศาสตร์นี่
นี่วันนี้จะมาบันทึกประวัติศาสตร์ชาตินักตกปลาของประเทศไทย แม่งมีคนมาตกปลาตีเหยื่อปลอมมีเรือแบสมามีทุกอย่างแต่แม่งไม่ได้ปลา
เฮ้ยเขาเกือบได้แหมไม่ว่าอะไรแหม
เฮ้ยมันมา4 วันเว้ยพี่ก็ตกปลาอยู่ที่แพตกปลาเขา มันบอกว่ากัดอย่างงู้นกัดอย่างงี้อย่างนั้นไม่โดน มันชวนพี่ออกมาตอน4 โมงเย็นเชื่อป่ะพี่ตีไม้แรกเลยอ่ะปลาชะโดกิน มันยืนนั่งหงอยเลย เดี๋ยวเราติดตามชมครับวันนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะจารึกไว้
แต่ปลาที่กัดเขาแต่ละทีนี่ตัวใหญ่ๆงั้นเลย
ขนาดไหนไซส์โอเคอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้
คอก็นวดให้
โอ้ย
แม่คอก็ตีนวดให้อะไรก็นวดให้
โอ้ย โอ้แม่คอกก็ตีนะเจอแม่คอกสองคอกไงมันก็ตีจนแบบโหจนคอกหนีเป็นกิโลอ่ะมันก็ยังไม่ได้นี่ปิงมา
เออ
คันนะ38แดกได้พ่อคอกมา เขามีพร้อมทุกอย่างครับมีพร้อมทุกอย่างเหยื่อเป็นกระเป๋าเป็นกล่องครับแต่เขาไม่ได้ปลา ไอ้ไม้เนี่ยเราเข้าแล้วตอนเช้า
ไม่ได้เข้า
พี่จำไอ้ไม้ล้มอันนั้นได้เลย
ไม่ได้เข้า
เข้าแล้ว
เข้าข่าวก่อนหุบเนี้ย
เขาก่อนเข้าวันแรกเลยดูมันเบลอดูมันเบลอมันไม่ได้ปลามันเบลอ
ไม่เบอร์ยังไม่เข้า
เข้าแล้วพี่จำไม้อันนี้ได้เนี่ยไอ้เมย์มันตีพันเนี่ยตอนนี้ครับล้นสุดๆครับล้นสุดๆไกด์แบตหมดตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตครับโอ้ยไม่มีใครล้นมากกว่านี้แล้ว เขาแหลม5วันกับปลา0ตัวครับ เขาพยายามจะปลดล็อกภายในครึ่งชั่วโมงครับจะกลับบ้านกันแล้วครับตอนนี้ แล้วนี่ก็ฮับปิดฮับปิดอยู่กับตอแล้ว
ให้ดีให้ดีเดี๋ยวเข้าหน้าเข้าตา
ดำน้ำยิงเลยดีกว่าง่ายดี
กำลังแก้ครับ เบ้งเหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ใช่เวลาใกล้6 โมงยัง เหลือกี่นาที
อีก 24 นาที
โอ้โหครับยังมีเวลาเหลืออีก24นาทีนะครับคุณเอ็มครับ เขาจะปลดล็อกเขาแหลมให้ได้ครับ
ไก่แบตหมดนะ
โอ้ยแม่งอ้างงูอ้างนี่4วันที่ผ่านมาครับแบตก็เต็มนะครับ <laughs> ครับสู้ๆครับเอ็มสู้ๆครับ จะติดตามตอนต่อไปครับอีก24นาที เด็กๆที่กำลังเห็นเขาเป็นฮีโร่คิดให้ดีนะครับ เด็กๆและท่านผู้ชมที่คิดว่าเขาตกปลาเก่งก็คิดให้ดีคิดหลายๆรอบ <laughs> เอาละ <laughs> ไม่เคยเห็นนักตกปลาที่ทุเรศขนาดนี้เลยเขาแหลม5วันปลาไม่ได้ปลาเลยเอาแล้วไปแล้ว นี่เหลือกี่นาที
20
20 นาทีสุดท้าย แตกๆเข้าไปครับ เรามีสักขีพยานนะครับมาครับนี่ปิง แน่นอนแน่นอน วันนั้นวัน
โอ้ชนต่อยโอ้
เฮ
ย้
ยโอ้แม่งขับเรือชนตอหักเลยโอ้ย โอ้โหแม่งโหดชิบหาย
หานี่หว่า
โอ้แม่งขับชนตอหักเลยนะครับ อีก24 นาทีสุดท้ายครับ คลิปนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นปลานะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่า เราจะได้สถิติของประเทศไทยครับเขาแหลม5วันแห้ว
สวย
อ๋อ ปิงชี้หมายแล้วตรงไหนปิง
ฮะ
ตรงไหนดิ
นั่น
ตรงนู้นเลยนะ
โดนแน่
นั่นแหละมึงไปสิ้นชื่อตรงนั้นแหละเอ็ม
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้
<laughs> เอามีอะไรจะบอกกับแฟนๆหน่อย บอกมาเร็วเร็ว
ไม่ได้มาตกปลามาขับเรือขับเรือเล่น
5 วันทำอะไรอยู่
ขับเรือไง
เช้าทำอะไรเช้าทำอะไร
ฮะ ตกปลาเขา
ไถ
เฮ้ยเย็นทำอะไร
ไปไต่
8 โมงเช้าถึง10 โมง 11 โมงมันตีเหยื่อปลอมตั้งแต่บ่าย 2ถึง6 โมงเย็นมันตีเหยื่อปลอมทุกวันครับ
ขับเรือให้ปิงตี
อ้าวจริงไหมปิง
ฮะ
จริงเปล่า
ขับเรือให้ปิงตี
จริงแต่ไม่ได้เห็นได้ปลาเลย
ขับเรือให้ปิงเต
เอาตี
อ๋อเตะ
เฮ้ย
เครื่องไม่ดับแล้ว
ไอ้ปิง
โอ้โหชิบหายแล้วเครื่องก็ไม่ดับดูมัน ดูมัน
ไม่ชอบ
โอ้โหเครื่องก็ไม่ดับ
คนโตแล้ว
โอ้โห
โอ้เตะเสีย
เอาตีไม่ถึงอีก ไม่มีได้ไงวะ
อุ้ยปลากระโดดหนีเลยเอ็ม
มันนี่มันไม่ขาดอะ
เมย์ขับพาไปตีในผมหน่อย สงสารมาเร็ว โอ้พัน
เอา
เงียบๆนะเขาไม่เงียบ
ก็แตกๆเข้าไปให้ไงจ่อหน้าหุบให้เลย เอาเร็วเร็ว
เกาะต่อเลยเกาะต่อ
ตอนนี้ก็หมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้ว6 โมงตรง เอ็มก็ไม่สามารถที่จะหาปลาภายใน5 วันได้นะครับจากการตีเหยื่อปลอมก็ ถือว่าเป็นสถิติ ครั้งแรกของประเทศไทยที่มีนักตกปลามาเขาแหลม5 วันแล้วไม่ได้ปลา
มาขับเรือเล่น
มาจาลึกหน้าตาเขาไว้ดีกว่านี่ครับเอ็ม
มาขับเรือเล่นโอ้
โอเค นี่คือใบหน้าของผู้ที่มาเขาแหลม5 วันแล้วไม่ได้ปลานะครับนี่ตกเช้าเย็นมีเรือด้วย
มาสำรวจหมายมาสำรวจหมาย
ดูหน้า ดูหน้าเขาไว้นี่มารอบมากี่รอบแล้ว3 รอบไม่เหรอ
มาสำรวจหมายหมายใหม่ๆ
ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้จะจบคลิปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องดู
ดูหน้าไว้จบคลิปเลยแล้วกัน
เฮ้ยเย็นนี้ กินปลาช่อนน้ำตกของปิง
เออปิงได้ปลาช่อนด้วยโล2 ตัวนี่หว่า
ไอ้นี่ยังไม่จบไอ้นี่ยังนึกว่าช่วยกันเดี๋ยวทุบเลย แล้วบอกว่าพวกกัน
อะไรนะ
ปลาช่อนน้ำตกไงของปิงไง
เฮ้ยเอฟ
อ๋อ
ปลาช่อนตกง่ายป่ะ
ฮะ
กบยางเมมี่ด้วยสี
ปลาช่อนตกง่ายป่ะ
ตีแล้วหมุนเฉยๆกินเฉยเลย
เขียว
โอ้โหมันตกง่ายมากอ่ะพี่ตีเหยื่อแม่ง
กบยางเมมี่ป่ะกบยางเมมี่
กบยางเมมี่กบยางเมมี่
เคาะทีเดียวเองคุมหน้าไว้ขับเรือกลับไปเลย
ทำงาน
เขาเห็นหน้ามึงแล้วแหละเอฟ ไอเสื้อม่วงที่ทำท่า อะไรนึกตอนแปลงร่างอ่ะ <laughs>
ขับเรือเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ
โอเคครับ สถิติประเทศไทย5 วัน 5 คืนเขาแหลมไม่ได้ปลาขอจบคลิปเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีด้วยดิ
ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน6 วันไม่ได้ปลาทริปหน้า
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ